เพราะว่าเวลาไม่เล่นก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอะรู้สึกว่าต้องเล่นอะต้องมีบ้างเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยแลกกับการที่จะต้องเล่นอันเนี้ยถ้าให้อยู่เฉยๆก็คงไม่ได้
ทุกวันนี้สมาร์ทโฟนได้เข้ามามีบทบาทกับชีวิตของคนเรามากขึ้น โดยเฉพาะกับวัยรุ่น ไม่ว่าจะมองไปทางไหน เราก็มักจะพบเห็นผู้คนที่ใช้สมาร์ทโฟน เกือบทุกที่ทุกเวลา จนกลายเป็นภาพชินตา และเป็นเรื่องปกติของสังคมไปเสียแล้ว
ก็รู้สึกว่ามันสะดวกขึ้นติดต่อใครง่ายๆขึ้นส่วนมากก็จะเล่นตลอดเวลาเลยว่างก็เล่นว่างอ่ะมือนึงว่างอีกมือนึงทำอะไรอีกมือก็จะเล่นไปเรื่อยไปไหนไม่ต้องโทรก็ได้เราไลน์หาเพื่อนอยู่ไหนเล่นตามเทรนมันติดอ่ะว่ามันต้องคุยตลอดเวลาเวลาเรียนก็หยิบมาเล่นบ้างมันก็เสียสมาธิจะนอนก่อนนอนก็ต้องเล่นก็นอนดึกขึ้นไปอีกตื่นเช้ามาก็ต้องเล่น <laughs> ก่อนไปอาบน้ำไปโรงเรียนสายอีกมันก็จะทำให้คนที่อยู่ไกลเหมือนใกล้แต่ว่าคนอยู่ใกล้ก็เหมือนไม่ได้คุยกันเลยอ่ะผลเสียมากกว่านะสำหรับคนรอบข้าง
สมาร์ทโฟนเปรียบเสมือนปัจจัยที่ 6 ของผู้คนในยุคปัจจุบันไปแล้ว แต่ผลเสียที่ตามมาของสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่แย่ลงจากการใช้เป็นระยะเวลานาน การพบปะกันทางสังคม แปรเปลี่ยนเป็นการแชทกันทางสมาร์ทโฟนแทน รวมไปถึงพฤติกรรมในการใช้สมาร์ทโฟนในทางที่ผิด จึงเป็นปัญหาที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ
มีงานวิจัยพบว่าเยาวชนหรือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนบางคนเรียกว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บกิจกรรมแรกต้องคว้ามาดูก่อนเป็นปัญหาพฤติกรรมของเด็กหรือพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่นที่ทำนะครับถามว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงหรือเป็นเรื่องที่เสียหายมากไหมในมุมมองก็ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรแต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องถามว่าสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรต่างหากที่เด็ก ให้ความสำคัญกับการใช้สมาร์ทโฟนเพราะฉะนั้นการติดสมาร์ทโฟนในปัจจุบันนี้ ถามว่าจริงๆไอ้ตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมันมีโทษหรือเปล่าก็คงตอบว่าไม่มีเพราะว่าเทคโนโลยีทั้งหลายถ้าเรารู้จักใช้มันเป็นมันก็เป็นประโยชน์นะครับแต่วันนี้ปัญหาสำคัญก็คือเด็กหรือเยาวชนเนี่ยอาจจะขาดความเข้าใจหรือความตระหนักในการใช้สมาร์ทโฟนจึงทำให้เกิดปัญหานะครับ
ปัญหาการเสพติดสมาร์ทโฟน เป็นปัญหาที่ไม่ควรถูกมองข้ามจากทุกคนในสังคม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่า ตัวเรา ใช้เพื่อประโยชน์อะไร รู้เท่าทันเทคโนโลยีมากน้อยเพียงใด และลองถามกับตัวเองดูว่า ทุกวันนี้ เราใช้สมาร์ทโฟนเพื่อเชื่อมต่อ หรือ เสพติด